ขาเก่งมากขึ้นในไฮดรอลิกขึ้นมาเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเก่งมากโยกด้วยขาสั้น
ครั้งแรกในชีวิต และวันนี้แม่แม่มาเยอะด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะนะฮะเดี๋ยวไปทักทายกันนะฮะ แล้วก็คือไม่เคยไปงานไหนที่ว่าข้างหลังเวทีมีคนเยอะขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวซุ้มนี้แต่งชุดซุ้มนี้แก้ผ้าซุ้มนู้นนะ
ผมไม่ต้องพูดถึงกันนะไม่ต้องพูดถึงกันนะ
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นโอเคเขาแต่งตัวกันเขาแต่งตัวกันอย่างนี้ดีกว่า แต่งตัวกัน
เดี๋ยววันนี้น้องไรอันนะครับมีโอกาสมาหยามหลังเวทีหยามหาฟังฟังภาษาอีสานออกปะ
พอพอฟังออกครับพอพอกระเทิน
พอฟังออก พอดีมีโอกาสได้ featuring กับลูกสาวหลาคอยนะครับกับน้องอุ๋งอิง และตอนนี้
ครับ
หนึ่งล้านกว่าวิวแล้ว
หนึ่งล้านแล้วครับ
นะครับกับค่ายยุ้งข้าวกับน้องไรอันแชมป์ที่ไม่มีใครสู้จนบอก ขออนุญาตวางใหม่ เออแชมป์สองร้อยสมัยพี่น้องครับธรรมดาได้พี่น้องเนาะนะครับพี่น้องทางโคกสูงอ่ะไม่พูดอะไรกันมาก
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อกับผลงานเพลงนี้ครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลย
ครับผม ต้องคุยกัน ครับ ครับผม
ในโลกโซเชียลและขาดคู่ไม่ได้
ครับ ต้องมีคู่ด้วย
ต้องมีคู่ด้วยอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับกับสาวน้อยคนนี้ครับที่จะร่วม
ครับผม
featuring บนเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพ
ครับผม
แขกมาเยือนนะครับน้องไรอันอ่ะกับผลงานเพลงนี้ครับหมอดู
หมอใจครับ
หมอจ่ายครับ
ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ยิ้มตามไม่หุบ การร้องเพลงคู่กันครั้งแรกบนเวทีสาวน้อย ของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องไรอัล ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับน้องไรอัลเนาะครับผมเนาะบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดผู้ใดได้เบิ่งในกลุ่มปิดแน่พี่น้อง ตาฮักแฮงเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็น้อง ไรอัลเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่า ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ยิ้มตามกันบ่หุบเลยพี่น้องและได้รับเสียงชื่นชมกันเป็นจำนวนมากถึงความตาฮักเนาะครับผมของน้องทั้งสองคนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้ร้องคู่กันเป็นครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยเนาะครับผมต่างคนต่างตื่นเต้นพี่น้องเมื่อคืนนี้อาจจะมียังผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ภาพที่ออกมาบอกกันเลยว่า ตาฮักแฮงเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหล่าน้อยเฮากับน้องไรอัล ซึ่งทางช่องนะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานนำคลิปมาประกอบในคลิปนี้เด้อพี่น้อง บ่าวอีสานเอามาจากทางช่อง ต้นกิตติเชษฐ์ชาแนลแอบเที่ยวกินน่าจะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องไรอัลตัวยงนะครับผมสำหรับช่องทางของคุณต้นพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มๆเลยเด้อพี่น้องเข้าไปฟังเพลงนะครับผมเนาะนี่แบบเต็มๆได้ทางช่องของคุณต้นเอง ก็มีคอมเมนต์ในหลายคอมเมนต์พี่น้องที่ชื่นชมนะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮากับน้องไรอัลที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น ใต้ คลิปคลิปนี้นะครับผมเนาะจากทางช่องคุณต้น ไลอันไหวพริบดีมากลืมเนื้อแต่ไปได้ ถึงตอนน้องอุ๋งอิ๋งลืมพี่ไลอันร้องแทนเป็นการลืมเนื้อของสองพี่น้องที่น่ารัก ลืมเนื้อเพลงยังไงให้น่ารักป่านนี้ลูกทั้งสอง ธรรมชาติสุดๆ อ่าปลื้มลูกชายมากๆ ทั้งสองลืมเนื้อแต่เพราะน่ารักทั้งสองคน อ่าหล่อที่สุดค่ะเก่งมากน่ารักมากสุดหล่อสุดสวย อีหลาเพิ่นเขินอาย จนว่าลืมเนื้อร้องครั้งแรกที่ร้องเพลงคู่ตาฮัก เอ็นดูน้องอออคนสวย สงสัยจะตื่นเต้นเขินพี่ไลอันสุดหล่อไม่เป็นไรน่ารักสุดๆ เก่งมากจ้านะครับผมเนาะอ่าทั้งสองคนขนาดต่างคนต่างลืมเนื้อ ลูกยังพาน้องไหลลื่นไปจนได้ น่ารักสุดๆ น่ารักทั้งสองท่านร้องเพลงได้เพราะถึงจะลืมเนื้อเพลงแต่ก็น่ารัก ตรงว่ามีแต่เสียงชื่นชมอีหลีเด้พี่น้องเมื่อคืนนี้กับ อ่าโชว์อีหลาน้อยเฮากับน้องไลอันสำหรับเพลงคู่หมอดูหมอใจครั้งแรกบนเวที และเป็นครั้งแรกที่ออกงานเนาะครับผมเนาะสำหรับเพลงนี้ที่ได้ร้องคู่กันแบบจริงๆจังๆ อาจจะมีการลืมเนื้อบ้าง หรืออาจจะมีการเขิน อาจจะมีการตื่นเต้นบ้าง อย่างเช่นน้องไลอันในเว้าไว้ล่ะพี่น้องอ่าหลังจากลงเวทีไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้มาก่อน ซึ่งน้องไลอันก็ให้สัมภาษณ์เนาะครับผมเนาะผ่านหลายช่อง เกี่ยวกับการได้มาขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งแรก ได้ฮ้องคู่กับอีหลาน้อยเฮา อันนี้พี่น้องก็หาชมคลิปกันได้เนาะครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดเห็นพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีพี่น้อง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักมาก อันนี้เสียงออกทางคลิปเลยเนาะครับผมเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปอยากให้เขาไปเบิ่งคลิป จะมีเสียงแบบพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน้าเวทีเนาะครับผมเนาะพูดกันตลอดว่าน่ารัก น่าฮัก ตาฮัก อยู่ตลอดพี่น้องสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน้าเวทีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องไลอันเองพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาเองกะบ่แตกต่างกัน ขนาดได้เบิ่งคลิปเบิ่งผ่านทางไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะทางบ้านกะยิ้มจนแขวแห้งผมเชื่อว่ายิ้มจนแขวแห้งบ่ต่างกันสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องๆทั้งสองคนเนาะครับผมเนาะยิ้มตามจนแขวแห้งอย่างแน่นอนบ่าวอีสานก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกันพี่น้องยิ้มตามเนาะถึงความตาฮักแบบเป็นธรรมชาติไหมพี่น้องของน้องๆทั้งสองบ่าวอีสานบ่แปลกใจเด้พี่น้องทำไมน้องไลอันถึงมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับมีแม่ยกพ่อยกเยอะขนาดนี้ เพราะตาฮักแบบนี้ล่ะพี่น้องบ่แตกต่างกับอีหลาน้อยเฮาทำไมอีหลาน้อยเฮาถึงมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่รักและเอ็นดูขนาดนี้ อีหลาน้อยเฮาก็ตาฮักแบบนี้ล่ะพี่น้องถึงทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลงฮักและก็เอ็นดูนะครับผมเนาะความตาฮักความเป็นธรรมชาติของน้องทั้งสอง บอกได้เลยว่า FC ดูทีไรก็มีความสุขนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะพี่น้องใครอยากฟังนะครับผมเนาะเพลงนี้แบบเต็มๆ สามารถเข้าไปฟังได้ทางช่อง ต้นกิตติเชษฐ์ Channel นะครับผมเนาะเพราะว่าบ่าวอีสานเอาต้นคลิปมาจากทางช่องเพิ่นอ่าเขาสามารถเข้าเบิ่งคลิปแบบเต็มๆได้ทางช่อง ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดนะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไร ทิ้งท้ายด้วยคลิปนี้กับความตาฮักของน้องๆทั้งสองบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันนะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณครับ กระท่อนกระแท่นแบนนะฮะ
ไม่เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับ
หลังจากอยู่ที่ห้องอัด
เป็นครั้งครั้งแรกของเวทีนี้แต่ว่า
ใช่
ในห้องอัดในเวิร์กพอยต์เจอกันทุกครั้งเลยค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ร้องสดด้วยกันครั้งแรกด้วยนะฮะ ก็ผิดพลาดเป็นเรื่องปกติฮะ ก็อาจจะมีอายกันบ้างนะครับ <laughs> แต่แต่ผมกับน้องชิวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ วันนี้ครั้งแรก
ธรรมดาน้องอุ๋งอิ๋งถ้าถ้า
เอาเอาน่ารักไว้ก่อน
น้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวลูกสาวล่าพ่อใหญ่โจเนี่ยถ้าเจอหนุ่มหล่อๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่าดี
เอา
จะตื่นเต้น
งั้นก็แปลว่าเราหล่อ
พ่อพ่อบ่เบิ่งหน้าแล้วเลย
เอากับพ่อหูจักใจอีหล่าเนาะ
แม่นบ่แม่แม่นบ่จ้าใช่ไหมคะแม่อืมน่ารักมาก
อ่า
มารอตั้งแต่สี่โมงแรงวะสัน
สี่โมงเย็นจ้ะ
สี่โมง สี่โมงเย็น
อันหนุกะเว่าไทยบ่ของได้แม่เว่าได้แต่อีสาน
ว่าเป็นอย่างพี่ไรอันและแม่แม่เขาพี่ไรอันเพิ่นก็หูจักอยู่
ใช่ พี่ก็เว่าอีสานบ่ค่อยคล่อง
เดี๋ยวอุ๋งอิง เดี๋ยววันหลังเชิญพี่ไรอันกับคุณแม่แม่ขึ้นไปอีสานเขาสิได้เป็นภาษาเขาเต็มๆเลย
แมนค่ะ
ได้ครับ
เออ ลงมาทางสาแก้วยังกำกึ่งอยู่
ก้ำกึ่งครับก้ำกึ่ง
เออ ยังกำกึ่งยังลูกครึ่งอยู่
อ่า นี่ขับลงไปเจ็ดสิบสองโค้งแล้วกว่าจะมาถึงที่นี่นะฮะ